สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับวันนี้กับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้วครับ วันนี้เราจะมารีวิวมิก เอียงละว่าใจกัน นี่ครับกล้องสมๆนี่ครับ อภินันทนาการจากอาจารย์พันธ์ครับสวัสดีครับอาจารย์พันธ์ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
มันมีอะไรยังอาจารย์พันธ์รีบพาไปเบิ่งนี่ครับ
นี่นี่จิไรครับ
นี่กี่ไรวะครับ
แม่นครับ
โอ้นี่ครับอาจารย์พันธ์เพิ่นสิ
จิไร
มารีวิวเบิ่งว่ามิกนี่ใส่ดีจังไดเสียงดีจังไดครับ นี่มิกตัวนี้ก็เป็นของใหม่เครื่องจักบาทครับอาจารย์พันธุ์
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยครับ
แลกกันสิประมาณหมื่นกว่ากันเนาะหมื่นนี้เลยเนาะ แลกนี่เนาะนี่ dijiLive ครับผม input ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสอง input นะครับเนาะ
ก็สองสเตอร์นะครับ
สองสเตอร์
รวมแล้วก็เป็นสิบหกครับผม
สิบหกโอ้เขาจะเลื่อนว่า dijiLive สิบหกอยู่บ่
แมนครับผม
เป็นไม่
สิบสิบสองไมค์
input
input ครับ สองสเตอร์ครับผม
อืม อ่าเฮียหมูครับต่อต่อให้ฟังครับ อ่า ตอนนี้ครับเป็นของใหม่ก็ประมาณสามหมื่นเนาะรวมแดกเนาะอาจารย์พันธ์ขายกี่บาทครับเนี่ยครับ
แมนครับผม
อาจารย์พันธ์ขายกี่บาทครับ
ผมขายอยู่หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดบาทครับ
รวมเหล็กครับผม
โอ้
หมื่นเจ็ดพันบาท
ใครเป็นสนใจมิกตัวนี้ครับที่ต่ออาจารย์พันธ์เนี่ยติดต่อทางไหน
เฟซบุ๊กครับ อาจารย์พันธ์สายันซาวมินิจิบจิบหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า สาม แปด เก้า ศูนย์ ครับผม
อ่าเรามาดูว่าในการใช้งานนี่สิเป็นจังไง หน้าจอนี่สัมผัสเป็นบ่ครับ
สัมผัสครับผม
หน้าจอสัมผัสนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเปิดเบิ่งอ่ะเสียบปลั๊กหรอบ่หลวงพี่
สตาร์ทเครื่องเลยครับ
เสียบปลั๊กหรอบ่
เดี๋ยวแล้วสิบแล้วเรียบร้อยหมดแล้วครับ สตาร์ทเครื่องเลย
อ่าเรามากดเปิดเอ้า
แต่มีส่วนตัวหัวหน้าต้องเปิดโหลดอย่างโอ้
กด กด power amp โอ้กด power กด power แล้วเนาะเอากดแชร์บ่
นี่ครับเปิดสักพักหนึ่ง
นี่ ขึ้นมาแล้วครับ Studio Master เป็นรุ่นจอสัมผัสครับเป็นรุ่นมิกอนาล็อก โอ้ดิจิตอลครับกึ่งอนาล็อกแล้วก็ มีช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง สองนะครับเนาะ นี่ครับ
ผ่านทั้งไป เอ็ม พี สาม แล้วก็
ผู้เขาทักอู้
ตัวนี้คือ wireless เนาะครับเนาะ
ไวเลสครับไวเลส
โอ้ควบคุมไว้สำหรับต่อเชื่อมตัวกับ
เนี่ยมีมี iPad
iPad ควบคุมแม่นบ่ครับ
ครับผม
เฮาสิ ใส่ iPad นี่เฮาสิควบคุมนี่เฮาสิโหลด แอปนะครับ แอป dijiLive สิบหก เนาะครับเนาะครับพิมพ์ลงไป
ครับผม
F F C Store นะครับเนาะ โอ้มันจะมีทั้งหมด Input ตั้งแต่ไมค์ unbalance นี่ แล้วก็ไม่ unbalance นี่ก็สิบสองนะครับเนาะอันไม่ unbalance ก็สี่แล้วก็บวกสี่นะครับเนาะ แล้วก็ output unbalance ทั้งหมด เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล นี่ก็
แปด
แปดนะครับเนาะ แล้วก็ออกมอนิเตอร์นี่ก็ แอล อาร์ ครับมอนิเตอร์ แล้วก็ออกเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ เป็น เอส พี Right นะครับ ทั้ง in out แล้วก็เป็นสัญญาณ เอ อี เอส ครับ เป็นดิจิตอล เป็น อี เอส out นี่ครับ ทั้ง in ทั้ง out อยู่ร่วมกัน โอ้ output อย่างเดียวครับ output อย่างเดียว <laughs> นี่ครับ ข้างหลังก็มียังมีแค่นี้ครับ โดยใช้อะแดปเตอร์นะครับ สิบสองโวลต์ครับ เรามาดูที่หน้าจอครับ เป็นหน้าจออุ้ยผมชอบมากเลยครับ หน้าจอนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ แล้วเราสามารถควบคุมจะไหนอาจารย์พันธุ์แล้วผมจะลองเอาแฟลชไดรฟ์ผมลองใส่บ้างนะครับเนาะนี่แฟลชไดรฟ์ผมปั๊บนี่ก็เขาเสียบสีบ่อเขาครับนี่ครับบ่อเขาเลย ต้องเสียบต้องสีครับเลยจึงเข่านะครับเนาะนี่สู้ว่าเขาไปแล้วเขาจะเปิดเขาจะจังไหนเขาง่ายๆครับเนาะอาจารย์พันธุ์กดตรง Play Playback มันก็มาขึ้นนะปั๊บเลยครับผมเขาจะควบคุมมันมองไหนเขาก็กดเบื้องนี้ครับเบื้องที่เขาเอื้น layer ครับเนาะ layer หนึ่งหนึ่งนี่คือด้วยหนึ่งถึงแปดตัวนี้สิบเก้าถึงสองแล้วก็สเตอริโอแล้วก็กดปั๊บเห็นไหมครับ นี่อารมณ์อารมณ์มันก็ลงครับ นี่เขาจะประกอบคุมเพลงยังไงอาจารย์พันธุ์ควบคุมเพลงยังไงครับก็มากดตรงนี้นะครับเนาะกด setup แล้วก็กดตรง recorder นี่ครับแม่อ่านเบอร์ทุกไฟล์มีไฟล์ยังครับอ่าไฟล์ wave เอ็ม พี สาม
อ่านเบิด
อ่านเบอร์ทุกไฟล์ไฟล์
อ่านภาษาไทย อ่านภาษาไทย
ไฟล์ใช่ก็อ่านบ่ครับ
ครับแม่นครับ
หนังปูเลยอ่านบ่ <laughs> พี่แท้ฮะก็เลื่อนปั๊บเขากดนี่ปั๊บเป็นบ่ครับเขาก็หมุนที่อ่าเขาเอิ้นอีหยังนี่ชื่อว่าชื่อว่า for fly นี่ครับหมุนลงไปโมแมนไหม
นี่มันบอก
โอ้เขาเลื่อนไปโอ้ยครับเขากดเลื่อนไปก็จะมือถือตัวนี้คล้ายๆมือถือครับ โอ้เบอร์ที่ไฟล์ตัวนี้ผมไฟล์ wave เอ็ม พี สามอ่านเบอร์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ wave ปั๊บมอปั๊บนี่ครับนี่คือลูกเด่นในการแล้วก็เขาสามารถบันทึกได้เป็นบ่อาจารย์พันธุ์
ครับผม
บันทึกเป็นไฟล์ wave ก็ได้เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ก็ได้แต่ถ้าเขาจะตั้งค่าไฟล์ในการบันทึก
แม่นครับ แม่นครับ
Input แต่ละ channel นะครับมาเบิ่ง Input แต่ละ channel ครับสมมุติ channel หนึ่งนะครับเนาะ channel หนึ่งเขากด select แล้วแม่นบ่ครับเขาเอาตรงนี้ออก ตรงนี้ออกก่อน อ่า นี่มันบ่ครับ ก็จะมีขึ้นมาแนวนี้แล้วมันบ่ครับปั๊บกดที่สองเลยครับ นี่กล่อง Input กันตอนที่แรก นี่ก็จะมี channel หนึ่งนะครับ สามารถพิมพ์ได้นะครับว่า channel หนึ่งจะให้เป็นเป็นอะไรที่เราอ่าจะพิมพ์ลงไปเท่ากับเขากด อ่าตัวนี้มีไฟ สี่สิบแปด แล้วก็มี reverb คือรายการ อย่าง reverb หมายความว่าไงอาจารย์พันธ์
เอฟเฟกต์ว่า
reverb คือการกลับ phase นะครับกลับ phase นะครับ มีก็มีรีเลย์ครับนี่ถ้าจะเราเจอรีเลย์เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับก็จะรีเลย์เท่าไหร่ตื้อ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 ถ้าเราต้องกด in ด้วยนะครับนี่มันจะทำงานนะครับ มีรีเลย์จนถึง สองร้อยเมกะ นะครับ ไม่ใช้แล้วก็มี low cut นะครับ เราก็มี insert นะครับ เราจะ insert หลายๆอย่างครับ insert reverb insert อี คิว ยังก็ได้ครับ แต่ก็มีต่อไปคือ อี คิว เขากดตรงนี้ครับ กดถือชัด อ่า อี คิว อี คิว จะเป็นแบบ parametric นะครับผม เห็นบ่ <laughs> คือ parametric หรือว่าค่าพารามิเตอร์ ก็เราสามารถจับตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็หูดไปหูดมานะครับเราเอาที่ความถี่ ที่เราต้องการนะครับ นี่ นี่ เออแล้วแต่ curve ปึ๊บ curve หน่อย curve เงานะ แล้วก็มี library ครับ แต่ว่า library เขาบ่ได้เขาบ่ได้ save ไว้ สู้ว่าเขา save ไว้ก่อน save ไว้ปึ๊บ เขาจะมาโหลดเขาบ่ได้เขาบ่ได้ save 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 library เขาเขากดแซนบ่ครับ โอ้ save ก่อนกดเข้ามา save ก่อน เขาก็จะพิมพ์ลงไป กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ได้แล้วขิงกดก็ได้ครับแหมเป็นภาษาไทยครับรองรับภาษาไทยนะครับผมแต่ mix ตัวนี้ใช่ไหม library บางหันผมกด เป็นคำว่ากดด้วยแต่นะครับ ส่วนเฮาเฮาเอา อี คิว ไปแล้วเฮาจะกลับมาจังไดเฮาแก็บกดแฟตก็ได้ครับ กดแฟตนะครับผม อย่าไปกดคนดูนะครับเด้อไปใส่บ่ได้เลย ตอนนี้ครับ ก็มี ต่อไปคือ gate และก็คอมเพรสเซอร์นะครับ นี่ gate และคอมเพรสเซอร์กด in นะครับ แล้วก็ gate ก็คือหมายความการเปิดนะครับคอมเพรสเซอร์คือการควบคุมระดับเสียงนะครับ บีบอัดแล้วก็แต่งได้ครับ แล้วก็อัด library ได้ต้องไปได้ครับ แล้วก็ออกมาเอาภาพ output ครับ โอ้ดีครับ มีกลุ่มนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับอาจารย์พันธ์เนาะ
แมนครับ
สามารถก๊อปปี้จากแฟลชได้ไฟล์งานยัง ลงไปได้เบิดทุกอย่าง โอ้แจ๋วเลยอาจารย์พันธ์ นี่ตัวนี้พร้อม rack กันไหมครับ
แมนครับผม
โอ้แจ๋วเลยครับ ผมใครที่อยากได้นะครับ ติดต่อกับอาจารย์พันธ์ได้นะครับโอ้ เดี๋ยวจะลองเสียงฟังโอ้จะลองมันโอ้เปิดเสียงแอมเปิดเสียงโอ้มันเปิดตัวนี้ เอาเปิดลองเลยครับ
เปิดเลย
หมุนเสียงหรอเปล่าครับ
มุนนะครับ
หมุนยังไงมันเอาพูดเป็นอะไรนี่
บ่ดังครับ ตู้บ่ครับ
ดังอยู่
ขึ้นแล้วนี่
หมุนเสียงกันหรือเปล่า
ขึ้นเลยดิ
<laughs>
มันแล้วมันแล้วบ่พอมันแล้ว
ไฟแอมขึ้นบ่ครับ
เป็นสายสัญญาณเป็นสายสัญญาณผมหมุน มันบ่จ่ายของสายสัญญาณสีเมน เส้นนี้บ่เอามาใส่นี่
ตัวนี้มันมันมันก็ผิดพลาดของอันมิกนะครับ เป็นพวกผิดพลาดของทีมงานครับ เดี๋ยวกดพระเร็วบ่บ่ ครับ เอาต้องฟังดอก ตัวนี้คือตัวปล่อย Wi-Fi นะครับเนาะ กับสตูดิโอมาสเตอร์ครับใครสนใจครับติดต่อกับอาจารย์พันธ์ได้ครับ ของแท้แน่นอนครับ
แม่นครับผม ของแท้แน่นอนครับผม
ทักทายนะครับทักทายนะครับมา จวดครับผม
จวดครับจวด
การติดต่อจะได้มิกรุ่นไหนติดต่อได้กับอาจารย์พันธ์ครับโทรปรึกษางานก็ได้คือมิกรุ่นนี้ใส่จังไดให้คำปรึกษาได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
บริการหลังการขายดีเป็นบ่ครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดครับผมก็ซื้อตอนบอตอนเราหลายอย่างอยู่เงินกับมันใจอยู่ตอนนี้ <laughs> คลิปนี้เอาไว้สนุกครับเนาะอ่ะเจอกันคลิปใหม่เดี๋ยวเราจะท่วงหนีผม <laughs> สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ